เฮ้ยอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉัน เฮ้ยเหลือแกแล้วแกต้องตายอ๋อฉันรู้อะไรแล้วไปดีกว่า เอ้าไปไหนของมันมา แฮ่ๆจะจีเหลี่ยมอยู่ไหน เออเมื่อไหร่จีเหลี่ยมจะมานะโอ้นั่นไงมาแล้วเออช่วยฉันด้วยด็อกเตอร์ไอ้เจ้าพวกไททันแคมเมรากับไททันสปิเกอร์แมนไล่ฉันมา เอ๊ะเอาจีเหลี่ยมอืมเรียกพักพวกมาเลยเชียวเหรอ ก็ใช่ไงเออเอาไปไหนอ่ะเอาเฮ้ยไปไหน bye bye นะไอ้จีเหลี่ยมหน้าโง่ฉันไม่คุยด้วยแล้ว อ้าวเฮ้ยทิ้งอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเจอเลโฟนี่ไป โล่ป้องกันเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปข้างหลังยิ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 งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาปืนนี่ไปปังเอ้ยหูฟังฉันเอ้ยเอาไป เอ้ยแกตายเอ้ยเดี๋ยวเวลากดจะโค้งแล้วกดอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ลงวะเออจัดหัวเออเอาทำไมก็ไม่ลงวะว้าวโอ้โหตีลังกาเป็นสัตว์ตลกเออ เอาคอนี่ไปเอ้ยแกตายอือเสียปืนสองกระบอกอือปังอือหมัดพิฆาตปังปังปังโอ้ยเจ็บนี่ไปอือเอาเอาพี่แทงจ้าเออ เดี๋ยวเวลาเผาเร็ว ไม่เป็นสเต็กเลย อืมเอาเฮ้ย อะไรวะ ไม่รู้เอาออกมาก่อน นี่มันไม่ใช่จีเหลี่ยมหรอกเลยนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยพวกแกต้องตายเจอตอร์ปิโดทางระเบิดโอ้ยเชียบแล้วแกป้องกันกันอื้อ เอ๊ะที่ฉันต้องตาย ตายเหรอเอ๊ะเฮ้ย ปืนของฉัน ไปนะแล้วไททันแคปล่าล่ะ เอ้ย ถึงแม้จะเจอระเบิดแต่ฉันก็ต้องสู้แขนก็ขาดปืนก็หาย ค้อนก็หายแต่ก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็แย่อยู่ดีอ่ะขอโทษนะ